การตั้งสายนี่ก็เป็นธรรมะ สายหนึ่งหย่อนก็ดีดไม่เป็นเพลง เหมือนกับคุณหย่อนยาน คุณก็ดำเนินชีวิตไม่ได้ดี สายหนึ่งตึงไป เสียงมันก็จะขาด ก็จะเล่นไม่ได้
ถ้าการที่เรามาร้องเพลงธรรมะเนี่ยมันเหมือนมันส่งเสริมให้จิตเรามันงามขึ้น อย่างเราร้องเพลงธรรมะและให้เราไปร้องเพลงที่เขาร้องกันเนี่ยเรารู้สึกอึดอัดนะ เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อินอย่างนั้นน่ะเราไม่ได้เจ็บปวดแบบนั้นแล้วเราก็ไม่ได้ คร่ำครวญแบบนั้นแล้วเราก็ไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้น
มันเห็นตัวแก่ด้วย มันก็เลยไม่เห็นแก่ตัว คืออายุมากแล้วมันแก่ พอมันแก่ปุ๊บมันก็เริ่มรู้สึกว่าเดี๋ยวกำลังจะตายแล้ว ก็เอาอะไรไปไม่ได้ แล้วจะงกไปทำไม ผลงานเราเนี่ยแหละคือลูกเรา และลูกเราเนี่ยไปเติบโต แล้วลูกเราเป็นที่รักคนอื่นเนี่ยดีกว่า
คือตอนนี้มันก็มีเด็กๆที่มันเจริญเติบโตแล้วมันก็พัฒนาปัญญาเพราะเพลงที่ทำเนี่ยมันก็เราก็แฮปปี้อ่ะ
เป็นลูกที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นศิษย์ที่ดี เป็นประชาชนที่ดี แล้วก็เป็นพุทธบริษัทที่ดี
คิดดี ทำดี ที่นี่ เร็วๆนี้